วัสดีครับ ผมนโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานาโรจน์อีกแล้วในวันนี้อยู่กับรอก spinning นะฮะจากค่าย Weebass นะหล่อมาก แขนเกลียว นะนี่ นะแขนเกลียวนะ spool ARC อลูมิเนียมต่อรูลดน้ำหนักนะฮะ แอร์แขนกว้างอย่างใหญ่อลังการ แข็งแรงมากนะฮะ นี่แอร์โรเตอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ย้ายซ้ายขวาได้ มีให้เลือก4เบอร์นะฮะ รุ่นนี้ชื่อ ซามูไร มีตั้งแต่เบอร์ 1,000 2,000 นะนี่ 1,000 2,000 3,000 4,000 นะ 3,000 กับ 4,000 นี่ งานทะเลนะ สวายแข่งนะ แจ๋วเลยนะ รอบ 5.2 6 ลูกปืนกันน้ำเค็ม นะซีลกันน้ำอีก โอ้โห หลายจุดมากตัวนี้ ถูกพัฒนาการมาจากรุ่นก่อนๆนะฮะนี่เพิ่งเปิดตัวเลยนะซามูไรนะฮะเบอร์พันเบอร์2,000 3,000 4,000พลังเบรก test จริงมาแล้วเนี่ย เป็น10 กิโลเลย นะครับ แล้วก็ลูกปืนทุกลูกเนี่ยเป็นสแตนเลสหมด knob มือจับถนัดมือ นะมันเล่นได้ทั้งสองน้ำน้ำจืด น้ำเค็มนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเอาไว้ cast นะ ทะเลนะเนี่ยเบอร์3,000 4,000แนะนำเลย ARC ตรงนี้ cast อย่างไกล นะฮะแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะเบามาก เริ่มต้นที่เบอร์พันเนี่ย นะไม่ถึง200 กรัมครับคุณผู้ชมอย่างลื่นนะเลือกใช้ถูกงานแล้วกัน ก็เบอร์พันนี่นะก็ตีเหยื่อปลอมนะตกกระพงตกกระสูบได้นะ สปิวได้ตกปลานิลได้อะไรได้นะ เบอร์2,000ก็ เล่นช่อนชะโด ได้นะครับ3,000 4,000ก็รู้อยู่แล้ว งานทะเลงาน cast งาน jig สวายแข่งได้หมดเลย นะครับวันนี้นะครับผมนโรจน์จัดให้นะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะ เริ่มต้นที่เบอร์ 1,000นะ888 บาทนะขยับเบอร์ละ50 บาท สินค้ามีพร้อมส่งมอบนะครับนี่หรือแบบนี้เอาไปใช้กันนะ Weebass Samurai